สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจนสุรีก็จะมาทำน้ำดื่มนะคะ หวานๆเย็นๆให้เพื่อนๆได้ นำไป ทำดื่มกันนะคะทำทานกันเนาะง่ายๆนะคะทุกคนพอดีมะกรูดหน้าบ้านดิฉันดกมากนะคะ ดูนะคะอวดนิดนึง มันดกขนาดไหนนะคะ ลูกนี้โตนะคะ เด็ดเอาสักสองลูกก็พอค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่าสุรีก็เลือกลูกโตๆนะคะ นี่ไปค่ะนะคะ เราไปทำกันนะ ดูนะคะ ขออวดนิดนึงนะคะ ดูมะกรูดหน้าบ้าน ปลื้มมากนะ นี่วิธีเตรียมก็มะกรูดสองลูกนะคะ ที่ไปเด็ดมาเมื่อกี้นี้นะ นวดนะคะ เพื่อให้ มันมีน้ำเนาะ นะคะ ลูกนี้น่าจะมีน้ำอยู่มันนิ่มๆนะคะ นะนิ่มๆแต่ลูกนี้แบบค่อนข้างที่จะแข็งเลย มือหนึ่งเมื่อกี้นะคะสุรีก็ถือโทรศัพท์ นะ นี่เซเว่นอัพใครจะใช้โซดา ก็ได้สไปซ์ก็ได้นะคะ แต่ว่า สุรีวันนี้หาได้ก็คือ เซเว่นอัพนะคะ น้ำผึ้งเนาะ โอเคเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมา เอามีดนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะมาบีบเอาน้ำนะคะของเขา ออกเนาะ หอมจังเลยท่านผู้ชม สุรีก็เห็นมันดกนะคะ ก็ลองคิด จะทำอะไรดีนะกับ มะกรูดนะคะ ที่จริงเชื่อมก็ได้นะคะทำเป็นแยมก็ได้นะ เดี๋ยวสุรีจะมา ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือทำแบบนี้ทานทำแบบนี้กินนะ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะขมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เอาเม็ดออกนิดนึงอ่ะช่างหัวมันบีบลงไปเนาะอ้าว ขาดเลยแล้วก็เม็ดร่วงลงไปตรงนู้น ทุลักทุเลมากนะคะคลิปสุรีก็ได้ โอเคค่ะนะ อันนี้เห็นไหมมันแข็งๆอ่ะมันยังดิบอยู่เลยนะคะลูกนี้เนาะ ไม่มีน้ำนะคะมีแต่เนี่ย เห็นไหม ผิวนะคะ ยังไม่มีน้ำตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่ามัน ไม่ ต้องบีบๆดูก่อนนะถ้านิ่มๆก็คือเด็ดได้นะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราหั่นแล้วก็บีบเอาน้ำมันลงไปนะ ทำอะไรอีกอ๋อ แกะนะคะน้ำอัดลมของเราลงไปเนาะ ง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูทีนี้ก็ไปรื้อที่ Google นะคะเอามาทำให้เพื่อนๆดูเนาะ ห่างหายไปนานไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน เพราะว่าลูกจุลีเปิดโรงเรียนนะคะ ยุ่งมากๆคือต้องทำอาหารนะคะทำงานบ้านเนาะ หลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านจุลีก็มีการปลูกผักนะคะคอนเทนต์ก็คือมาละนะคะ เริ่มมาเริ่มแบบ รู้แล้วว่าจะทำอะไรนะคะ นี่ใส่น้ำผึ้งไปจุลีคิดว่ามันน่าจะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าน้ำ อัดลมของเราหวานอยู่แล้วนะคะ ที่จริงต้องใส่โซดานะคะ แต่ว่าโซดาไม่มีจุลีก็เลยเลือกเอาน้ำ นี่แหละนะคะ ใกล้เคียงเนาะ มัน ไม่ได้เป็นสีสันมากนะคะ เราก็จะได้เห็นสีของ อามะกรูดเนาะ นะคะ เปลี่ยนเหยือกนิดนึงเพื่อความสวยงามจุลีก็เอา อันเหนียวทุบน้ำแข็งนะคะ บดให้ละเอียดนิดนึง ทำน้ำแข็งเอาไว้เนาะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ต้นไม้หน้าบ้านสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ วันไหนที่ ว่างๆจริงๆนะคะ พอดีเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ มันเหมือนแบบตั้งใจอยากทำอะไรให้ออกมาดีนะคะ แต่บางครั้งก็ ตั้งใจเกินไปเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำสักทีนะ รีเป็นคนเนี้ยบ นะคะ เนี้ยบหรือว่าเห็นไหม เราถือกล้องเองมันก็จะประมาณเนี้ย เราต้องทำอะไรก่อนอะไรคืออย่างนี้ต้องแพลนก่อนเนาะเพื่อนเนาะ เออ โหถือมือเจ้าของ ประมาณนี้ค่ะ ขูดขูดไปให้มันเป็นฝอยๆนะ เพื่อความสวยงามนะคะ งามไหมเพื่อนๆ ลูกนี้เนี่ยที่ดิบๆนะคะตัวนี้ก็บีบน้ำมันลงไปนิดนึง ให้ผิวเขาลงไปนะคะ พอละนะคะ ก็จะเอาทิ้งไว้แถวๆนี้แหละอุ้ยหอมมากเลยอ่ะ เปลือกลงไปนิดนึง เอาใส่ ส้มตำก็น่าจะได้นะ ทุกคนถ้ามันสุกเต็มที่เนาะ ใช้แทนมะนาวได้นะหรือว่านะ คนคนคนนะคะโคเลโคเลนิดนึง ชิมเบิกนะคะ อร่อยมากนะคะ ซ่าๆแล้วก็กลิ่นหอมของมะกรูดเนาะ กับน้ำผึ้งนะคะ ถ้าเป็นโซดามันจะอร่อยกว่านี้นะคะ แต่อันนี้มันจะมีกลิ่นของ อันนี้แทรกซ้อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย